And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวผู้จัดการทีมนะครับ ต้องบอกว่าหลังจากที่เกมอัปเดตวันพฤหัสที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนะครับ ก็มีผู้จัดการทีมคนหนึ่งที่หลายคนแนะนำกันเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน stream เองนะครับผม ใน inbox ผมเองนะครับ หรือว่าในกลุ่มนะฮะ แนะนำกันมาแล้วก็หลายคนตามหาเลยฮะ คนนี้เลยนะครับผม S. Battaglia นะครับผมชื่อเต็มของเขาก็คือเซบาสเตียนแบตเกียนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมของโบคาจูเนียร์นะฮะแล้วก็เป็นอดีตผู้เล่นของโบคาจูเนียร์ด้วยนะครับ สมัยที่เขาเล่นเขาเล่นเป็นกลางรับนั่นเองนะครับ ค่า cost เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 660 นะครับ ดูจะค่อนข้างน้อยนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือแผนการเล่นของเขาเป็น 4-3-1-2 นะครับ 4-3-1-2 ในแบบที่ว่าเราสามารถยัด AMF ได้ถึง 3 ตัวเลยครับผม ใครที่ชอบสายชิ่ง 4-3-1-2 ที่แบบว่าทำเกมตรงกลางแล้วทำชิ่งโป๊ะเป๊ะ แล้วแผนนี้สามารถยัด AMF ได้ถึง 3 ตัวใน 4-3-1-2 ด้วยนะครับ อ่ะผมจัดมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะเราจะมาวิเคราะห์กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโค้ชนะครับ ค่า cost 660 เริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างมีข้อจำกัดสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดไม่มีไอเทมmanagement skill boost นะ หรือว่าไอเทมเพิ่ม cost นั่นเองนะครับ นี่ผมกด auto pick นะฮะ มันก็จะจัดชุดที่ดีที่สุดนะครับ ตามค่า cost 660 จะเห็นว่าไอคอนเนี่ยใส่ได้นิดเดียวนะครับ แล้วก็ตัวสำรองก็ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องการนักเตะเก่งๆ ในทีมเยอะๆ โดยเฉพาะนักเตะค่าพลังสูงๆเนี่ยจะต้องกดไอเทมเพิ่มค่า cost ให้กับผู้จัดการทีมนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำให้ดูนะสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับ แล้วก็เรามาวิเคราะห์ ข้อดีข้อเสียนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเห็นไหมฮะ ใส่ AMF ได้ 3 คนนะครับ และ CMF ตรงกลางด้านล่างเนี่ยก็ตั้งเป็น DMF ได้นะครับ หรือว่าคุณจะตั้งเป็น CMF ทั้งหมดเลยก็ได้นะ 4 คนมิดฟิลด์ตรงนี้นะครับผม นี่ อันนี้คือข้อจำกัดอย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องใช้ไอเทมนี่เลยครับ เพิ่มค่า cost นะครับผมเป็นไอเทม Management Skill Boost นะครับผมเป็นไอเทมที่เพิ่มค่า cost ให้กับผู้จัดการทีมนะครับ กดไอเทมครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเพิ่มไป 10 แต้ม 10 แต้มนั่นเองนะครับผมถ้าจะเอาถึง 900 เนี่ยก็ใช้เยอะพอสมควรนะ เผื่อใครที่จะสนใจแผนแบบนี้นะครับ วันนี้จะมาลองเล่นให้ดูก่อนนั่นเองนะครับเผอิญว่าข้อจำกัดอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าค่า Familiarity นะครับหรือว่าค่า fam เนี่ยมันจะต้องไปปั๊มก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครที่เพิ่งได้ไปใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดนะครับ รวมถึง ID นี้ของผมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องเปลี่ยน ID นิดนึงครับ เพราะว่า ID นี้เพิ่งได้มา อ่ะใช้ ID นี้ดีกว่านะครับ ต้องขอขอบคุณคุณแจ็คด้วยนะครับผมที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับ แล้วก็มีไอคอนสวยๆ มาให้ลองเล่นกันเลยนะครับผม ค่า Team Spirit 99 แล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะลดข้อจำกัดในเรื่องของการเคลื่อนที่ของนักเตะด้วยนะครับ แต่ว่าค่า cost เนี่ยกดใช้มาอันเดียวนะครับ ก็เป็น 670 จาก 660 ไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดค่า cost มันสูงแบบนี้เนี่ย ถ้ายังไม่มีไอเทมเพิ่ม boost นะ ก็ ใส่บอลขาวในช่องตัวสำรองไปก่อนนะครับนี่ใครที่ชอบมิดฟิลด์ตัวรุกสายปั่นนะครับด้านซ้ายเบคแฮมด้านขวาเมสซี่ ตรงกลางก็อาจจะเป็นโรนัลดินโญ่นะครับหรือว่ากาก้าแบบนี้นะโอ้ยผมว่าเกมรุกน่าจะมันเชียวนะครับผมนี่ แต่เกมรับเนี่ยต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง <laughs> จะมีจุดอ่อนที่เกมรับหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะครับเห็นไหม เราโฟกัสที่มิดฟิลด์4คนนะครับ ข้างบนที่กาก้ายืน AMF เนี่ยตรงกลางเนี่ยก็ตั้งเป็น CMF ได้นะครับคุณจะใส่ CMF ยกแผง 4 คนเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบ AMF เนาะก็ตั้งเป็น CMF หมดเลยก็ได้นะครับหรือ ข้างล่างนะครับตรงปาติกเวล่านี่ก็ตั้งเป็น DMF ได้นะแต่ตั้งเป็น AMF 4 คนไม่ได้นะ <laughs> ได้สูงสุดแค่ 3 คนนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับอารมณ์ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราดูรายละเอียดแท็กติกก่อนนะครับ 4312 นะครับผมค่า cost ของ ID นี้นะครับผมก็กดไปแค่ ครั้งเดียวนะครับก็เลยเป็น 670 นะครับช่องตัวสำรองก็เลยต้องใส่บอลขาวไปนะครับผมถ้าเกิดจะใส่นักเตะค่าพลังสูงๆนะครับ เรามาดูรายละเอียดแท็กติกกันสักเล็กน้อยนะครับ Offensive Tactic นะครับแท็กติกที่เน้นเกมรุกนะครับรูปแบบการจู่โจมนะฮะก็จะเป็น position game นะครับหรือว่าเน้นการต่อบอลด้วยความแน่นอนนะครับไม่ใช่ counter attack นะครับผมสำหรับ Offensive Tactic นะ build up การขึ้นเกมนะครับการต่อบอลนะครับเน้นส่งบอลสั้นนะ short pass นะครับผมอันนี้เหมาะเลยสำหรับสายชิ่งนะครับ attacking areas เน้นจู่โจมเน้นเจาะตรงกลางนะฮะเป็น center นะครับเช่นกันเลยนะฮะสายทำชิ่ง 1 2 นะครับ positioning นะครับการยืนตำแหน่งเป็น maintain position นะครับผมก็ไม่ค่อยอนุญาตให้นักเตะออกจากตำแหน่งที่รับผิดชอบนะครับเมื่อเป็นฝ่ายเสียบอลนะครับ defensive styles นะฮะเมื่อเราเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับจะเน้นให้นักเตะทุกคนลงมาช่วยรับต่ำหรือว่า all out defense นะครับผม containment area นะฮะเน้นป้องกันด้านกว้างมากกว่านะครับผม pressing นะครับผมการบีบนะฮะการเข้าบอลเนี่ยเน้นการเข้าบอลที่เด็ดขาดรุนแรงนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา switch tactic จาก offensive tactic นะครับเป็น defensive tactic นะครับจะเหมือนเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นแค่ attacking styles นะครับจะเป็น counter attack นะฮะที่เหลือเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมฮะ มีแค่อย่างเดียวที่ต่างกันนั่นก็คือ attacking styles นะครับหรือว่ารูปแบบการจู่โจมนะครับผมถ้าเป็น offensive tactic จะเป็น possession game เน้นต่อบอลด้วยความแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็น defensive tactic นะครับ attacking style เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น counter attack หรือว่าเน้นเกมสวนกลับนั่นเองนะครับ สามารถสวิตช์ไปมาได้ระหว่างแข่งนะครับผม การสวิตช์ไปมาก็กดตรงนี้นะครับผมตรง switch tactic ตรงนี้นะ switch tactic นะครับถ้าเกิดว่าเราจะอยากเน้นสวนกลับหรือว่า counter attack นะครับผมก็ เปลี่ยนไปที่ defensive นะครับผมถ้าเกิดว่าจะเน้นความแน่นอนในการต่อบอลนะฮะก็เลือกที่ offensive นะครับสามารถเปลี่ยนไปมาได้ตลอดในระหว่างแข่งขันนั่นเองนะแต่ต้องกดหยุดเกมก่อนนั่นเองนะครับ ทีนี้สิ่งที่ในเกมมันไม่ได้บอกไว้นะครับแต่ว่าในแอป Database เนี่ยจะระบุไว้นะครับนั่นก็คือเรื่องของไอ้สเกลค่าพลังสีเขียว 3 จุดตรงนี้นะครับผม Support Range นะครับระยะการรับบอลนะครับ Defensive Line นะฮะเส้นการตั้งรับนะครับ Compactness นะครับการกระชับพื้นที่นะฮะ ค่าพวกนี้นะครับจะเปลี่ยนไปมาเมื่อเรา switch tactic จาก offensive tactic เป็น defensive tactic นะครับผมเนี่ยถ้าเป็น defense ก็ระยะการรับบอลก็จะ กว้างมานิดนึงนะครับ แต่ว่า defensive line ก็จะลงมารับต่ำนะครับ compactness นะ การกระชับพื้นที่ก็ค่อนข้างบีบนะครับผมบีบมาข้างในมากกว่านะครับ ระยะการยืนของนักเตะแต่ละคนของทีมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะกระชับนะครับผม แล้วก็การรับบอลอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเวลาทำเกมรุกขึ้นไปนะครับ อันนี้นำไปประยุกต์ปรับใช้ได้ในระหว่างที่เราเล่นอยู่นะครับสถานการณ์เป็นยังไงนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะเน้นจู่โจมโดยการสวนกลับนะครับทำชิ่งไว้นะครับผม แล้วก็ยังไม่ทิ้งเกมรับนะ ยังให้นักเตะในลงมารับต่ำนะครับ ก็ตั้งเป็น defensive tactic นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดในเกมนะครับ เราแยกเป็นเกมรุกเกมรับนะฮะ เรามาดูที่เกมรุกก่อนนะครับผม แน่นอนว่าเกมรุกเนี่ยมีมิดฟิลด์ตัวรุกถึง 3 คนนะครับ นี่แหละจุดประสงค์ของหลายคนที่อยากได้แผนนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราจะได้ใส่มิดฟิลด์ตัวรุกไป 3 คนเลยนะครับ เกมรุกเนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่านักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสามารถ ทำเกมรุกได้ดีนะฮะมากกว่ามิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการจ่ายบอลนะครับผมการเชื่อมนะการทำชิ่งนะครับแล้วก็การยิงนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกจะยิงไกลได้ดีกว่ามิดฟิลด์ตัวกลางอยู่แล้วโดยธรรมชาติโดยส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็การส่งบอลเนี่ยนักเตะหลายคนที่เป็นระดับ top ๆนะครับก็สามารถเป็นตัวทำเกมที่ดีได้นะครับ อย่างเช่นจะเอากาก้านะครับผมที่เป็น hole player แต่ก็ยังอยากได้ตัว Creative Playmaker เนี่ยยืนคู่กับกาก้านะครับผมเพราะบางทีกาก้าเนี่ย hole player วิ่งสอดขึ้นไปนะครับอาจจะไม่มีตัวเชื่อมที่ยืนค้ำกองหน้าอยู่นะครับบางทีมันอาจจะขาดช่วงในการต่อบอลไปเนี่ยแผนนี้ก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับอาจจะใส่ Creative Playmaker ไป 2 คนซ้ายขวานะแล้วก็ใส่ hole player ตรงกลางไปนะครับ รูปแบบการเล่นเกมรุกของเรานะครับก็ยังเหมือนกับ 4312 ที่ทุกคนเคย เล่นกันเป็นประจำอยู่เลยนะครับผม 4312 นี่เป็นแผนที่ได้ผลโหวตอันดับที่1นะครับที่ผมจัดอันดับแผนยอดนิยมไปนะครับผมถือว่าเป็นแผนที่ยังเป็น meta อยู่นะครับเล่นง่ายนะครับผมเน้นหวังผลนะฮะเน้นการต่อบอลทำชิ่งนะครับสวนกลับนะครับเนี่ยหรือจะใช้เป็นโรนัลดินโญ่นะครับ เนมาร์นะฮะหรือว่าเมสซี่ก็ได้นะครับผมจะใช้เป็น playmaker ทั้ง 3 คนเลยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับหรือว่าคุณจะผสมผสาน hole player กับ creative playmaker ก็ได้นะครับหน้าคู่ก็แล้วแต่สไตล์เลยครับผมจะใช้หน้าคู่ต่างยุคอย่างแรดฟอร์ด คู่กับลูมินิเก้ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำ full team นะ หลายคนบอกว่าเกมรุกมันมากนะครับผมทำชิ่งมันมากนะครับผมไม่ได้ทำชิ่งได้อย่างเดียวนะฮะยิงไกลก็ได้ครับนี่แล้วก็สามารถเปลี่ยนนะครับผมจาก creative playmaker อย่างโรนัลดินโญ่นะครับเป็น hole player อย่างกาก้าก็ได้นะครับซ้ายขวานี่ก็ตั้งเป็น box to box อย่างเดวิดเบคแฮมนะครับเบคแฮมปั่นด้านซ้ายนะครับเมสซี่ปั่นด้านขวากาก้าวิ่งสอดจากตรงกลางโอ้โหถือว่าเป็น แผนที่ใส่ AMF ได้ 3 คนแบบนี้เนี่ยเกมรุกนี่คือมัน perfect จริงๆนะครับผมตรงกลางนะส่วนตัวที่ผมชอบนะครับข้อดีของมิดฟิลด์ตัวรุก 3 คนแบบนี้เนี่ยมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเปรียบเสมือนเป็น sniper นะ <laughs> มือส่องไกลเลยนะครับเพราะว่ามิดฟิลด์ตัวรุกส่วนใหญ่เนี่ยยิงไกลได้ดีนะครับเราสามารถเลือกมิดฟิลด์ตัวรุกที่ยิงไกลได้ดียิงปั่นอาจจะยิงปั่นนะครับหรือยิงพุ่งๆก็ได้นะครับยืนค้ำกัน 3 คนแบบนี้เนี่ยทำชิ่งไม่ทะลุนะครับเจาะไม่ทะลุยิงไกลก็ได้ครับใครที่เจอมิดฟิลด์ตัวรุก 3 คนแบบนี้นะครับแล้วเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่นะฮะอาจจะปวดหัวเลยนะคันก็ว่าจะโดนทำชิ่ง one two นะถ้าถอยลงไปรับต่ำเนี่ยก็บางทีอาจจะโดนส่องไกลก็ได้ไงถูกไหม บางคนเจอแผน 4-3-1-2 หรือแผนหน้า 2 เนี่ยชอบบังคับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับหรือว่าเซนเตอร์เนี่ยถอยล่นลงไปรอนะเพื่อไม่ให้โดนชิ่ง one two หรือแทงทะลุช่องหลุดนะครับแต่ถ้าเกิดมาเจอ AMF 3 คนแบบนี้นะครับ เขาอาจจะเปลี่ยนวิธีกระทันหันนะครับจากไหลทะลุช่องหรือว่าทำชิ่งเนี่ยเป็นการยิงไกลก็ได้นะครับพอมารับสูงนะฮะก็อาจจะโดนทำชิ่งแทงทะลุช่องก็ได้โอ้โหมันหลายดอกครับอาจจะลำบากนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่เจอมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผม3ตัวแบบนี้พร้อมกันนะถ้าเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่นะครับ แต่ข้อสังเกตก็คือว่าลักษณะการยืนของมิดฟิลด์ตัวรุกทั้ง3คนนะครับเมื่อเราเป็นฝ่าย ทำเกมรุกอยู่นะครับจะสังเกตเห็นว่าจะค่อนข้างยืนสูงนะยืนห้อยสูงนิดนึงนะครับทำให้บางทีนะฮะจังหวะการเชื่อมเกมระหว่าง DMF นะครับกับมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยอาจจะห่างกันนิดนึงนะครับขึ้นอยู่กับจังหวะบอลด้วยนะครับแล้วก็ playing style ของนักเตะด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นจังหวะสวนกลับแบบนี้ก็เสร็จเลยนะครับอันนี้วิลล่าเติมขึ้นมาเฉย ซ้ำไปที่แรดฟอร์ดฮะ นะครับจังหวะสวนกลับก็เป็นจุดเด่นของแผน 4-3-1-2 เดิมอยู่แล้วนะครับ จังหวะทำชิ่ง one-two นะจ่ายแค่จังหวะ2จังหวะนี้ถึงกองหน้าแล้วก็มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับ นี่แทงหลุดอีกแล้วครับ ระวังกองหน้าก็มีมิดฟิลด์เติมขึ้นมานะเมสซี่เติมขึ้นมาครับ จะยิงก็ได้จะจ่ายก็ดีฮะได้หมดนะครับ มัวจะไประวังกองหน้าคู่หน้านะฮะ เจอตัวสอดเจอตัวทำชิ่งนะฮะแทงทะลุช่องมาคือมันยิงได้หมดอะ แนวรุก5คนนี่ยิงได้หมดนะครับกองหน้า2มิดฟิลด์ตัวรุกอีก3เนี่ยยิงไกลยิงใกล้ได้หมดนะครับหรือว่าจะแทงทะลุช่องได้หมดนะครับ ใครที่กำลังหาโค้ชคนนี้เนี่ยก็ต้องเน้นอยากเล่นมิดฟิลด์ตัวรุก3คนซึ่งเป็นจุดเด่นของเกมรุกอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะเลยฮะประสิทธิภาพมันบ่งบอกอยู่แล้วว่าเกมรุกเป็นยังไงนะครับที่เราสามารถตั้ง AMF ได้ถึง3คนแบบนี้นั่นเองนะครับทีนี้หลายคนคงอยากรู้นะครับเกมรุกโหดแบบนี้เกมรับจะเป็นยังไงครับเพราะว่าถ้ากรณีเราใส่ AMF ไป3คนนะครับนั่นหมายความว่าภาระเกมรับเนี่ยมันจะไปหนักอึ้งที่มิดฟิลด์ตัวรับหรือ DMF นะครับเพราะฉะนั้นมิดฟิลด์ตัวรับนี่ต้องเป็นตัวหลักเลยนะต้องเป็นตัวที่ แบกเกมรับของทีมได้เลยนะครับ อย่างปาติกเวล่าเอาไว้ชนก็ได้นะครับผมร่าง Destroyer หรือร่าง Box to Box นะก็พอได้ครับ หรือว่าอาจจะเป็นโรดี้ก็ได้ครับโรดี้ร่างที่แบบหนาๆหน่อยนะร่างค่าพลัง 98 อะไรประมาณนั้นนะครับผมเป็นตัวที่เป็น Anchorman เป็นตัวยืนปักหลักนะครับ จะได้หลุดตำแหน่งยากๆหน่อยนะ เพราะบางทีเวล่า Destroyer ก็อาจจะมีหลุดนะ Box to Box ก็อาจจะขึ้นไปก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆนะครับ เกมรับนี่คือต้องระวังเลยฮะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าไปเจอแผนที่แบบเขาเน้นโยนนะ หลุดง่ายๆเลยนะครับ เราทำเกมรุกอยู่ดีๆเนี่ย เราเสียบอลง่ายนะ ระวังโดนวางยาวนะครับ โยนปุ๊บเดียวอาจจะหลุดเลยนะครับเนี่ยเวล่าจะลำบากอาจจะเหนื่อยนิดนึงอะเวล่าไม่เหนื่อยไม่นี่ไม่นิดนึงอะเยอะเลยล่ะ <laughs> ภาระมันจะตกที่มิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็เซนเตอร์เลยครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นตัว top ตัวค่าพลังเยอะๆหน่อยนะครับสำหรับเซนเตอร์แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับนะครับนี่ ฮะหายไปไหนหมดแล้วมิดฟิลด์มันเหลือแค่เวียร่าคนเดียวนะครับ เกมรุกสูงนะ AMF เนี่ยค่าพลัง Offensive Awareness มันสูงนะครับ บางทีไม่ได้ลงมาช่วยเกมรับไง หรืออาจจะลงมาแต่ลงมาช้านะครับ บางทีมันไม่ทันการแล้วโดนชิ่ง one-two แบบนี้ โอ้โห ลำบากเลยครับ นี่นะฮะปัญหาหลักนะครับก็คือเกมรับนะครับของแผนการเล่นนี้นะฮะ ตัวเข้าสกัดตัวเข้า delay คู่ต่อสู้เนี่ยมันจะน้อยนะครับดูจังหวะเบคแฮมโดนส่องไกลเลยครับนี่กาก้าเข้าสกัดช้าไปหน่อยเห็นไหม มันก็จะได้อย่างเสียอย่างนะครับ วิธีการป้องกันก็คือว่าถ้าเราทำเกมรุกขึ้นไปนะ ต้องให้บอลตายนะครับ ยิงไม่เข้าก็ให้บอลออกไปเลยนะ ออกหลังไปเลยนะครับ ถ้าโดนตัดได้แล้วโดนสวนกลับแบบนี้เนี่ย หลุดหมดเลยเห็นไหมแล้ว มันจะหลุดตำแหน่งกันเป็นลูกระนาดเลยเป็นโดมิโนเลยนะครับ ไอตัวเซนเตอร์เนี่ยก็จะมาซ้อนตำแหน่ง แบ็กนะครับ บางทีแบ็กก็เติมขึ้นไปเหมือนกันก็หลุดเหมือนกันนะครับ พอซ้อนกันไปซ้อนกันมาแล้วหลุดแล้วโล่งเลยนะฮะเพราะมีมิดฟิลด์ตัวรับตัวเดียวนะครับ นี่ โดนโยกไปเนี่ยเกมรับมันจะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะการเข้าบอล ball winning เนี่ยของมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยมันจะไม่เด็ดขาดเหมือน CMF นะ CMF บางคนนะครับผมถึงแม้ว่าเกมรุกนะครับอาจจะไม่ได้แบบ perfect นะฮะแต่ว่าเขาสามารถช่วยเกมรับได้นะครับผม แต่ว่าแผนนี้เนี่ยอย่างที่ทำให้ดูนะฮะช่วงต้นคลิปนะครับเราสามารถใส่มิดฟิลด์ตัวกลางก็ได้นะ แล้วก็ตั้งเป็น CMF ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันสามารถตั้งเป็น CMF AMF ได้นะฮะ นี่จังหวะเกมรับนะครับ เอาให้ดูกันหลาย ๆ รูปแบบนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับนี่เราจะเหนื่อยกว่าเพื่อนเลยนะครับ ถ้าใครใช้ AMF 3 คนนะครับ แนะนำให้เป็น DMF สายเกมรับจ๋าๆเลยนะ อย่าไปใส่ CMF นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าใส่ AMF 3 คนแล้วตัวกลางตรงด้านล่างเนี่ยจะใส่เป็น CMF ไปด้วยเนี่ย ยิ่งทำให้เกมรับของเราเนี่ยมีจุดอ่อนเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็น DMF สายเกมรับจ๋าๆเลยนะฮะ อย่างกองเต้ก็ได้นะ มาเกเลเล่นะครับ หรือว่า ปาติกเวล่าก็ได้นะครับ หรือโรดี้ก็ได้นะ เอาสายรับไปเลยนะครับ นี่ มันไม่มีตัวช่วย delay นะฮะถ้าเกิดว่า เราใช้ AMF 3 คนเลยนะครับ คือก็อย่างที่บอกนะครับอย่าเสียบอลง่ายนะครับเล่นแผนนี้ต้องอย่าเสียบอลง่ายนะโดยเฉพาะถ้าเสียบอลแล้วโดนสวนกลับหรือโดนโยนเนี่ยอาจจะหลุดง่ายๆเลยนะครับมิดฟิลด์ตัวรุก3คนเนี่ยมันอาจจะช่วยเกมรับไม่ได้มากเท่ากับมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ นี่ฮะบางทีเราก็ต้องบังคับมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับลงมาช่วยดักด้วยนะบังคับ2ตัวนะฮะผมเคยสอนเทคนิคการใช้ไปแล้วนะครับ เอาตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งประคองไว้นะครับวิ่งชนไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งบังคับมาดักนะครับบางคนก็จะใช้กองหน้าเลยนะครับวิ่งมาดักหน้าประตูเลยนะก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะฮะ มีจังหวะเวล่าโคตรเหนื่อยเลยครับแบบนี้มิดฟิลด์ตัวรับนี่โคตรเหนื่อยนะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับทำเกมรุกนี่สำคัญนะฮะ ทำเกมรุกไปอย่าเสียบอลง่ายนะเสียบอลง่ายแล้วโอ้โหจากที่จะลุกมันๆนะฮะทำเกมรุกมันๆได้บุกมันๆนะครับกลับกลายเป็นว่าเราเสียประตูจากเกมรับเยอะเกินไปทำให้อาจจะโอ้โหแผนอะไรเนี่ยหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว <laughs> ทุกอย่างมันสัมพันธ์กันนะครับอย่าไปเสียบอลง่ายนะครับแต่จังหวะเกมลุกนี่โอ้โหเนี่ยถ้าตัดเกมได้ก็ได้สวนนะฮะได้สวนก็ได้ประตูง่ายๆนะครับผมเกมลุกกับมันอยู่แล้วนะครับแต่เกมรับนี่ต้องฝึกดีๆนะครับต้องบังคับ นักเตะ2คนนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีการบังคับนักเตะ2คนนะฮะในการเล่นเกมรับนะครับกดที่รูปตัวไอด้านขวามือบนได้เลยนะผมเคยสอนไว้แล้วนะครับผม เนี่ยฮะต้องคอยดักให้ดีครับ แต่ถึงดักดีอย่างไรนะครับถ้าเกิดคู่ต่อสู้เนี่ยเขาครองบอลดีนะครับเขาต่อบอลแน่นนะฮะเขารู้จังหวะเขาอ่านขาดนะครับมันก็เป็นจุดอ่อนได้เหมือนกันนะครับสำหรับแผนนี้นะฮะ แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าจะเป็นแผนการเล่นไหนนะครับถ้าเกิดเราเล่นจนชำนาญนะครับผมก็สามารถเล่นให้เก่งได้นะครับเซบาสเตียน Battaglia ครับผมผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของโบคาจูเนียนะครับกับ 4312 นะครับนี่เปลี่ยนแท็กติกได้นะครับ Offensive Tactic หรือว่า Defensive Tactic นั่นเองนะครับถ้าเกิดใครอยากเน้นเกมรับไว้ก่อนนะครับก็ใช้ Defensive Tactic ตลอดทั้งเกมเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ตลาดผู้จัดการทีมนะครับในเกมนี้จะรีเซ็ต3เวลาต่อวันนะครับตี 1นะฮะ9โมงเช้าและ5โมงเย็นนะครับตี 1 9โมงเช้าและ5โมงเย็นนะครับค่าคอสอยู่ที่660นะครับเลื่อนไปดูล่างๆเลยนะครับผมถ้าเกิดใครชอบใครเล่นเป็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณแจ็คด้วยนะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวเซบาสเตียน Battaglia ในคลิปนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ